สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับส่งงานลูกค้าครับไฟต่ำครับ ไฟต่ำเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED B10 ครับ 65 วัตต์ครับ HD Lens ครับ LED Laser นะครับตัวนี้ สูงครับ โปรเจคเตอร์ตัวเป็น Bi-LED นะครับ สูงต่ำในตัวดูแสงหน้ารถครับ นี่โฟนิกนะครับ B10 นะครับ 65 วัตต์ ดูผ่านฟิล์มครับ ความสว่างชัดเจนครับ dot เลเซอร์ที่ไฟสูงด้วยนะครับ คันนี้เป็น BMW X3 นะครับ ลูกค้าอัปเกรดเป็น double วงแหวนด้วยนะครับ และโปรเจคเตอร์ของทางร้านเป็น Bi-LED Phoenix B10 นะครับ 65 วัตต์นะครับ HD เลยนะครับ double วงแหวนนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆครับติดต่อเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับขอบคุณครับ